พามาดูนะครับอพาร์ตเมนต์นะครับต่อจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้มาแก้ถังไปแล้วสองใบนะครับแล้วก็ท่อน้ำทิ้ง manhole นะครับเปลี่ยนจากสี่นิ้วเป็นแปดนิ้วทั้งเส้นนะครับแล้ววันนี้เราก็ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆนะครับจนมาเจอถังอีกใบหนึ่งนะครับแต่ถังใบนี้แตกไปแล้วเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าทำไมถึงแตกนะครับแต่ส่วนมากรูปแบบคอนโดอ่ะส่วนมากจะแตกเพราะเหตุผลนี้เหตุผลเดียวนะครับผมพามาดู ถังใบเก่าเขานะครับอายุประมาณสิบหกปีนะครับถังของดอสนะครับแต่ยังแข็งแรงและใช้งานได้ปกตินะครับผมว่าต้องมีสามสิบปีนะครับถึงใช้ได้ นะครับอันนี้ตัว manhole ที่เราต่อมาเห็นไหมครับ ของเก่ามันเป็นสี่นิ้วแต่เราเปลี่ยนใส่แปดนิ้วนะครับผมใส่ฝาปิดปลายท่อไว้ให้กันเวลาขยะมันย้อนกลับเข้ามาจะได้ไม่ดันกลับเข้าถังนะครับมันอันตรายนะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนให้นะครับเห็นไหมครับมันสูงกว่าตัวบ่อพักมากๆนะครับตัวถังเนี่ยสูงกว่าประมาณเกือบเกือบยี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวถังที่แตกครับผม วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเย็นๆก็เสร็จแล้วนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับถังใบนี้นะครับที่เขาแตกนะครับมาดู เนี่ยมาดูรอยแตกเขาก่อน มาดูรอยแตกที่ตัวถังนะครับเห็นไหมครับ เขาแตกที่คอนะครับเหตุผลที่แตกนะครับนี่เขามีคอถังตัวนี้รับอยู่นะครับ เห็นไหมครับคอถังตัวเนี้ยเขารับอยู่บนปากถังนะครับแล้วมันก็ไปกดทับไปบีบทำให้ถังเขาแตกนะครับร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ นะผมทำมาหลายๆงานส่วนมากเขาแตกแบบนี้อย่างเดียวส่วนมากนะครับ ไม่ค่อยรอดนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะขุดถังใบนี้ขึ้นมาแล้วถังใบใหม่กลับขึ้นไปแล้วก็ต่อระบบกลับเท่าที่เดิมนะครับแล้วก็เอาเสาเข็มล้อมไว้อันนี้ผมพามาดูข้างในหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะครับ พามาดูหน่อยนะครับดูครับตัวถังที่เราขุดไว้เมื่อวานนี่เราต่อเสาเข็มล้อมไว้นะครับกันดินสไลด์การอะไรมันสไลด์ลงไปนะครับผม นี่เดี๋ยวพามาดูข้างในอันนี้ตัวถังใบเก่านะครับเนี่ยใช้มาแล้วสิบหกปีนะครับดูครับยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ เนี่ยผมยังใส่น้ำได้อยู่เลยครับแข็งแรงมาก แข็งแรงมากๆนะครับ ผมพามาดูข้างในนะครับพอเรามาเจอแบบนี้นะครับ เขาจะเทลีนไว้หนักๆมากๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำท่อน้ำทิ้งอยู่นะครับเมนโฮนะครับวิ่งออกสาธารณะ นะครับเรามาดู นี่ตัวถังที่เราขุดไว้เราจะล้อมถังแบบนี้หมดนะครับทุกใบ ล้อมหมดอันนี้คือฟอร์เดนนะครับที่ลงมาเดี๋ยวเราจะต่อเข้าบ่อพักใบนี้นะครับแล้วเราก็จะวิ่งออกสาธารณะไปเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอตอนบ่ายนะครับเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงมันก็จะเละเทะแบบนี้ครับ ปกตินะครับแต่คนเรามาเยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัว แบบนี้วันวันสองวันก็เสร็จครับวันนี้คือวันที่สองนะครับเสร็จแน่นอน ดูครับ เห็นครับมันมีพื้นลีนอยู่เราต้องยกพื้นลีนออกนะครับ เพราะว่าระดับมันไม่ได้นะครับมันจะปุ่มตะต่ำครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อระบบถังนะครับ อันนี้ถังอ่ะเราขุดแค่สามใบนะครับแต่ถังมันมีสิบหกใบแต่ผมก็แถมให้ลูกค้าต่อระบบใหม่ให้หมดเลยนะครับ ต่อมาลงบ่อพักใหม่เปลี่ยนเสกใหม่นะครับใส่ฝาปิดปลายท่อเข้าไปครอบให้ใหม่หมดเลย ครับ ดูครับมันก็จะเละเทะแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เราทำงานอยู่กับดินอยู่กับขี้นะครับยังไงก็เปื้อนนะครับ ยังไงก็เละนะครับผมลุยอยู่แล้วครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากพิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อๆไป ถ้ามันมีประโยชน์นะครับ ผมเอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าเละๆเทะๆแบบนี้มันเป็นงานขี้เนาะไม่ค่อยมีใครเปิดให้ดูอยู่แล้ว แต่ผมอยากให้เห็นให้หมดนะครับ เพราะว่าพี่ๆผู้ประกอบการน่ะที่เป็นคอนโดแบบเนี้ยเขาจะได้มีแนวทางในการไปทำนะครับ service แบบเนี้ยผมบอกให้เลยถูกต้องมากที่สุดเลยนะครับ service ง่ายดูแลง่ายนะครับ เพราะต่อไปเนี่ย เห็นไหมถ้าสมมุติว่าภายภาคหน้าเนี่ย service เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ สมมุติว่าเนี่ยชาร์ปตัวนี้ห้องที่สองนะครับผมกดชักโครกลงมาน้ำก็ต้องไหลแบบนี้ ถ้าไหลแบบนี้เรามองดูก็รู้ว่าไหลไม่ไหลถูกไหมครับเนี่ยแค่เรามองดูแค่นี้อ่าน้ำมันไหลแล้วแปลว่าถังคุณใช้ได้ท่อน้ำทิ้งคุณใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นฝา service ที่มันเป็นระนาบเดียวกันหมด นะครับ ถ้าน้ำมันไม่ไหลออกมาก็แปลว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ แปลว่าการทำนะครับ รูปแบบคอนโดทำแบบนี้นะครับ เป็น manhole เส้นกลาง แล้วก็จ้ำถังแซกมาลงซ้ายขวาใส่ท่อเบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากพิมพ์คำว่าสนใจให้กำลังใจกันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวรอคลิปต่อไปครับผม